สวัสดีค่ะ น้องบีมวันนี้ทำอะไรคะ มาให้อาหารปลาใช่ไหม
บีมมาเลี้ยงปลา
นี่มาเลี้ยงปลาที่แม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำแถวบ้านน้องบีมนะครับ เดี๋ยวเราซื้ออาหารปลากันก่อนนี่หยิบนะ ถุงละสิบบาทแล้วเอาเงินใส่ตู้ไว้ทำบุญด้วย ที่นี่ปลาเยอะมาก
อ่า
ปลาตะเพียน
ซื้อมากระสอบ
ปลาตะเพียนนะครับส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะ
โลนึงลูก
บีมไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวตก โอ้โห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 
โอเคเป็นตะเพียน เห็นไหม
โอ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย นี่ น้องๆเคยให้อาหารปลากันไหมเคยให้ที่ไหนเลยพิมพ์บอกได้วีโอนี้ด้วยนะจะได้รู้ ดูปลาแถวบ้านน้องบีมดูดิเต็มเลยอะ
บ้านน้องบีมมีที่ให้เยอะอาหารปลา
แถวบ้านน้องบีมบ้านน้องบีมไม่ไกลจากแม่น้ำนะพอพอ
เลย
มาแป๊บหนึ่ง วัดจะเยอะนะวัดที่อยู่ริมน้ำเนี่ยแถวเนี้ยวัดเยอะมากเป็นสิบวัดวัดไหนที่อยู่ใกล้ริมน้ำเนี่ยเขาก็จะทำแพปลาให้ให้อาหารปลาได้ น้องบีมมาให้อาหารปลาบ่อย
ล้างมือได้ไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่น้ำ
ไม่ได้ถ่ายทุกคลิปด้วยนะบางบางครั้งมาให้อาหารปลาก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามาบ่อยอ่ะ โอ้ ไม่พอปลากินนะปลากินเยอะปลากินจุ โอ้ปลาเต็มเลยปลาเต็มเลย
น้ำไม่ดี
ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก บีม สำหรับคลิปนี้น้องบีมต้องลาไปก่อนนะครับมาให้อาหารปลาที่วัดใหญ่นครชุมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบีมสวัสดีเพื่อนๆแล้วบีม สวัสดีครับยัง นู่นดูปลาดิดูปลาเห็นไหมปลาเต็มเลย ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย